อ๋อสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพักน้ำเมสุรินนะครับ วันนี้มาอยู่ที่หนอง หนองสามหน่วยนะครับ ที่ อนุรักษ์นะครับ ตัวข้ามไฟป่า ครับอนุรักษ์ นี่อย่างวะ
ขนลุก
เอออนุรักษ์สวนลูกชาตินะครับ วันนี้พานเพชรกับพานอานะครับ จะพาไปล่าป่านะครับ
ไปหาปลากัน
ไปหาปลานะครับผม ครับเดี๋ยวตามไปนะครับ ก็จะปลาเขาไปซ่อป่านะครับ ครับ
เฮ้ยเอาใส่นี่เหรอเพชร เฮ้ยไปกินอ่ะเพชรอ่ะ
ผมอยู่ในนู้นนะ
ฮะ
หรือเอานี้ก็ได้ใช่นะ
เพราะอย่างน้อยเราก็ต้อง
โอ้นี่นะครับพานเพชรพานอาเพิ่น พามาเอาป่าที่นี่นะครับ
ผมว่าเขาต้อง เขาต้องไล่อยู่ดีเนาะถ้าผมไล่อยู่เฉยๆมันที่แบบนี้นะ หนาว ดีนะที่เรามีอะไรอุ่นๆมา
ป่าคือไหน โอ้ครับ นี่ได้พานใหญ่แล้วครับ โอ้หนาวเว้ย
นะ
ไปหนาวขนาดฝนแม่ตกแล้วนี่
ครับนี่เปิ้ลก็มาใส่แหน่งไว้นะครับเดี๋ยวไปดูแหน่ง นี่
ไปช่อนนะ
ฮะ
ไปช่อนนะ
ไปชอนไปชอนนา
อืม ของเราหัว
โอ้ แน่นอนแน่นอน
ไหนหัว เร็ว
แม่นแต่ก่อนเพชร
เนี่ย
ฮะ
ไอ้อะ
มีหน้านาเพศกับว่า
อยู่ทางไหนโย อ๋ออยู่เฮ้ย
ไหนอะ
หายไปไหนวะ ยังยังยัง
ไปช่อนเหรอ
ซ่อนซ่อนซ่อน
โอ้ปลาช่อนนะครับ
มีไหนวะ
เหมือนเพชรไอ้ถุงกันเลยมาจมยาย
เอาว่า
โอ้
ถุงเสื้อพี่อยู่ไหน
ฮะเร็วไม่ได้มา
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหน
แต่พี่เห็น ลื่นลื่นมืออยู่นะ
ลื่นมืออยู่
ไหนวะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน มันผ่านมือไปอยู่นะดิเพี่
เจอแล้วครับ
ช้อนหนึ่งตัว
ปลาช่อน
มันจะหลุดปะวะ จับให้แน่นก่อน
อ่า
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่
เฮ้ย น่าหนึ่งตัว
โอเค
ผมจะออกไอ้ตรงไปได้นะ
ฮะ <laughs> เฮ้ย ดีนะที่ยัง
โอ้ได้แล้วครับหัวหมานครับ
ประมาณหนึ่งตัวตัวเล็ก
หนึ่งตัว โอ้สามตัวแล้วปลาขาวอีกสองตัวนี้พี่ ปลานิลน้อย เอาไปเลี้ยงได้นี่ปลานิลนี่เนาะ
ปลาเลี้ยงก็เยอะ มาก่อนละ สีขาวสีขาว
โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้โหพันเพชร พันอะ ผมผิดหวังครับวันนี้ครับ นี่ตัวใหญ่เฮ้ย
อืม ใช่
ปลาขาวปลาขาวปลาสร้อยอ่ะ
ปลาสร้อยเหรอ
อืม
อ๋อผมนึกว่าปลาตะเพียนนะ
จ้ะ <laughs> หอมอ่ะ
ลงจับเลย
จับหันยังไงผมตรงตั้งไง
เออ
เกือบหลุดเกือบหลุด
เอาพี่เอาโชว์โชว์กล้อง เออ
หลุดตกน้ำบอม
มาพี่เออมีฮาครับมีฮา ดูที่ใส่แห้งไว้
ครับ
มาเมื่อกี้
โอ้ครับ ติดแล้วพี่
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลย ยาวโอ้นะครับแน่งเปิด โอ้ติดเนาะเพชร
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาขาวเยอะ
มา
เป็นเด็กพอได้พอได้ คือต้องยกปล่อยมันอย่างนั้นก่อน ปล่อยมันอย่างนั้นต้องยกด้วย เดี๋ยวมันจะลอย ลอยเอาเรื่อยๆมา เดี๋ยว
เห็นไหม โอ้ดูท่าหว่านแหครับโอ้แน่นอนเว้ยแน่นอนเว้ย <laughs> กระโดดเต็มเลยนะ
โอ้หลุดเลย
โอ้โห
เอาแล้วเนี่ย เดี๋ยว
หลุดนั้นตัวนึง
เอาหลุดเหรอ
อืม
แต่ว่าผมว่าตัวตะกี้ที่จะบหลุดนะ
อันนี้ใช่แหในตำนานปีที่แล้วอะครับ ผืนนี้เนาะ
อันนี้คือเหรอ
ห้องดังเกินโอ้โห ห้องดังเกินอ่ะป่าตกใจอ่ะ โดดออกแหหมด อยู่นอกแหหรือเปล่าเมื่อกี้นี่
อยู่แล้วเขียนะ
น่าจะอยู่ในแหนะ น่าจะอยู่ในแห
ไม่ดู
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ระดับเซตหน้ากับเซตเพชรนี้ไม่ผิดหวังครับ เราดูดูถ้าจับปลาออกจากแหก่อนครับโอ้โห
ว่าจะหลุดหรือเปล่า ต้องจับตรงหัวมัน
ทีมงานนี้ต้องท่าสวยไว้ก่อนนะครับ
อืม
ได้แต่เฮ้อ
นี่ หลุดอีกเนาะ
มันอยู่ ครับ <laughs> มันอยู่นี่เปล่าใต้ต้นไม้นี่เปล่า เนี่ยกอหญ้าเนี่ย
ไม่ มาแอบซ่อน
กอหญ้า
ทอดกรอบทอดกรอบ
กอหญ้า จะกอหญ้าเนอะไม่ใช่น้องกอหญ้านะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้มันเนื้อมาซ้อป่าแล้วเนอะ <laughs> อยู่ใต้น้องกอหญ้า เขียดนี่ไม่น่าลงเนาะอย่างนี้นี่นะ <laughs> มันเย็นอย่างนี้นี่ ผมได้เขียดแล้วครับ
ตรงนี้ก่อนพี่พี่
มันทำให้แบบ
โอ้โห
ปลาใส
ปลาใส ใสปิ้งเลยอ่ะ
โอ้ปลาใสครับ ใสปิ้งเลย กินได้ เออนะมันอยู่ในโคหันเต้แล้วน่ะปลาช่อนน่ะกระโดดเมื่อกี้ ล่ะ
อย่างน้อย
โอ้ยติดแล้วครับเนี่ยบุดบุดบุดแล้วนะ ไอ้ใสติดอีกแล้ว
ใสติดทุก
ไอ้ปลาใสนี่มันคือปลาอะไรใครรู้จักป่ะเนี่ย พันธุ์อะไรนะ อ้าว
สร้างกัน
เจ้าภาษาไง
ปลาใส
อืม
โอ้ไปไหนละ อืม โอ้โหครับไข่หูจักครับมันพันธุ์อย่างครับเนี่ย มันเห็นทะลุเลย
ปลาใสนั่น
เออเห็นทะลุไปมืออีกข้างเลยเนี่ย เนี่ย
ใสปลาใส
ไม่ค่อยชัด
ใสปิ้งเลยอ่ะ
อืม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 
โอ้ยมันซ่อนแอบเหรอ
ปลานิลหนึ่งตัว
ใสปิ้งเลย ปลาอย่างหู
ใครรู้จักก็คอมเมนต์มา
เออ นี่ครับปลาใสครับใสแต่แต่ใสหันลายนิ้วมือฝั่งวุ้นเลยครับแต่ว่าหัวมีแล้ว เพชรเด็ดหัวกว้างแล้ว ติดแน่งดี
พี่ไว้ตรงฝั่ง
ฮะ
ที่เดินก็ตรงฝั่งออกมา
อ๋อ เข้า
เออเมื่อกี้ปลาอะไรไม่รู้กระโดดในนั้นเมื่อกี้พี่ปั๊บ
ติดแน่งเขาเว้ย
เรียบร้อยเนาะ
แน่งเรากะ
เฮ้ยงูตัวดีกว่า
ฮะ
งู <laughs> งูติดด้วยด้วยหนึ่ง
ปลากับงูติดด้วยกันเว้ย
นั่นแหละ
ไอ้เบนอันตรายว่ะกูอ่ะ งูก็อยู่นี่ปลาก็อยู่นี่
หัวหัวอยู่ตรงพี่พี่
เฮ้ย แต่มาไม่ได้ป่ะ เนี่ยครับงู
โอ้แจ็คพอตครับท่านผู้ชมครับนี่ครับโอ้
<laughs> งูติดแน่งเฮ้ยจะหลุดเปล่าวะ
ลาบลอย ต้มงูเลยเย็นเนี้ย ไม่น่าหลุดนะพี่
ไม่น่าหลุดเหรอเฮ้ยถ้าหลุดมานี่มีฮาครับผม
ไม่หลุดแล้ว
งั้นเข้าไปช่วยงูไหม
งั้นเข้า ช่วยมันไหม
ฮะ
ช่วยโย
ถ้าช่วยมันนี่มันไม่ช่วยเรานะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับค่อยมาช่วยแล้วกัน
เออก่อนกลับเขาไปช่วยปล่อยสู่ธรรมชาติ
ก่อนกลับค่อยมาช่วยแล้วกัน แหมเฮ้ย
งูครับ เนาะ
กล้าครับ
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดก่อนก็มาเอาออกนะครับ มาดีก่อน
ฮะ
ไม่หลุดแล้ว
เออไปดูนะ
ดูนะลงงมหัวนั่นงมหัวงมหัว งมหัวนั่นนั่นนั่นเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าโอเคโอเคเรียบร้อย อืม
เรียบร้อย
มันต้อง
เรียบร้อย
มันต้องไล่ให้แบบมาชนตะข่าย ถ้าอยู่ดีมันไม่ชน
ผมนี่ออกให้เป็นอะไรดึงพลึด <laughs> ขาดหมด
ตาใครเพิ่งจะซื้อมา
<laughs>
ครั้งแรก
โอ้ตะไคร่ป้ายยังไม่ออกเลยนะครับเนี่ยโอ้ นี่หิน ดู
แกะแกะกล่องมาใช้เลย
โอ้แกะกล่องมาใช้เลยครับวันนี้หมานแตะครับนี่ สวัสดีครับวิธีการเก็บแน่งนะครับ เก็บแน่ง โดยพานเพชรครับ ข้าวบริตลอดเลยไม่ปล่อยเลยเนี่ย ครับ นี่เพื่อจะลากแน่งนะครับมาต้อมๆเหมือนแล้วก็ลากมาทางนี้ มันต้องลงน้ำครับเก็บปลาบนฝั่งนี่วะ เนี่ย เก็บปลาบนฝั่ง
ชอบมากตรงนี้นะ
มุ่งนี้ยี่สิบตัว
ม่วงนี้ยี่สิบตัว
เหวี่ยงครั้งเดียวนั้น
มีครั้งเดียวนะ ลงงี้มาเหวี่ยงม่วงนี่ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ว่าใส่ใส่เนี่ยอันนั้นละ
ปลาใสเนี่ยชอบ
ถ้ามีไฟผมจะไปเสียบไฟย่างเลยภาษานี่นะ ตัวระบกตัวระบก
บอกบกบอกหมกฮะ
โอ้
โอ้รอบนี้ได้หลายเว้ย
ม่วงนี้ได้เยอะแต่เนาะ
เหวี่ยงครั้งเดียว เอ้ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นตื้นๆอ่ะ
ชอบอยู่ตรงนั้นตื้น โอ้หมานแตะแตะ
สามร้อยปีที่แล้ว
อันนี้ไม่อยากจะคุยนะครับว่าถ้าผม ถ้าผมทอดแหถ้าผมทอดแหนี่มันจะหมานนี้ก่อนเนอะแต่วันนี้ผมมาพร้อมนะครับ ผมได้เตรียมชุดมาเนาะ ว่าผมเตรียมชุดมานี่แต่มดหนองอะเนี่ยไม่อยากจะคุยนะ
มีสักหน่อยกา
เออที่ใส่นี่ผมปอเนยนะได้ปิกไปเอาที่ใส่มาแหมเนอะเนี่ย ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเข้าอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องรักในแม่สุรินทร์นะครับนี่ผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับ ไออาร์กับ พานเพชรนะครับ นี่ อันนี้เอาแค่สองชั่วโมงได้นะครับนี่ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
จะมีคลิปต่อไปนะครับ
ครับเราจะมีคลิปต่อไปนะครับวันนี้ถ้าจะมาตันได้ทำกับข้าวครับ ครับนี่ครับต้องขอบคุณพี่อานะครับ เจ้าของแน่ง ผมแล้วก็นี่ครับ นี่พานเพชรครับ นี่
ไม่ใช่กันที่ใหญ่
พานเพชร กับบุรีตั้งแต่ยังไม่ได้ลงครับบุรีผมมอเตอร์เนี่ยใครสนใจบุรีก็สั่งได้เนอะนี่อู้เล่นนะครับเดี๋ยวอู้เล่นไปครับ ครับขอบคุณครับผม